โอ้ยหนักหนักหนัก เดี๋ยวจะเอบ่ได้มันหนัก มันหนักมันนี่เต้นอีปูนี่อีปีบ่ได้มันหนักหนักอีนี่พี่น้องเจ๊เอกันเจ๊เอพี่น้อง วันนี้แต่พี่น้องสุขุสู้ค่อยสบายดีกันบ่จ้าค่อยก็สบายอยู่เดี๋ยวขยับดีๆก่อนนี่บ่ ต้มหัวปลาไส้มอนต้มหัวปลาไส้มอนใส่อันนี้ยังก็ล่ะใส่ข้าวมินใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่ ใส่บะเขือเคี่ย ใส่อย่างน้อยแบบนี้หน่อไม้ใส่หน่อไม้ช่วยทีนี้ก่อนโอ้ยเอาหนัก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 ฮ้อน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 ถึงหนักถึงฮ้อนโอ้ยสีอ่างให้อ่างได้เถอะเดี๋ยวให้อ่างกัน ทุลักทุเลแต่คนน่ะ เสียโอ้ เป็นแต่มันแต่มันฮ้อนจังเด้ มันคือสิบ่อนอ่างบ่ได้ดีดอกเอาเบิ่งจังสีเอาเอานี่บ่ นี่โอ้ยนี่ออกมานี่เห็นบ่ เออเห็นบ่ สีสันไหมสีสันงามเพราะว่าใส่ขมิ้นอืมเอาสีโอ้นี่บ่เอ้ยกระฉลาดเอาต้นน้อยเห็นบ่นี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 ่เพราะว่ายกกระทะมันฮ้อน โอ้ย ต้มส้ม ต้มส้มหัวปลาไซมอนพี่น้องเห็นมากินน้ำกันมาที่นี่มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซย มาโซยต้มหัวปลาไซมอน ใส่กระทะกับยายชมพู่ว่าสิต้มใส่อันว่าสิต้มหน่อไม้ใส่อัน ใส่หัว บ้านนี้ไปเห็นหัวปลาก็เลยไปซื้อหัวปลามาอยากกินหัวปลาหัวไปกินมืออื่นเนาะจ้าเนาะชี้ โชคดีกับพี่น้องสุขุสู่คนมื้อนี้กะอุ้ยแม่จ๋าบ่ได้อัพโหลดคลิปสองมือแล้ว มื้อนี้บ่ฮู้สิอัพโหลดได้บ่เพราะว่าอัน เฟซมันมีปัญหาน่ะเฟซมีปัญหาอัพโหลดคลิปบ่ได้พวกเจ้าเป็นคือข่อยบ่ ผู้ใดที่อัพโหลดคลิปบ่ได้บอกมานะคอมเมนต์มาเนี่ยอันคันบ่เห็นยายชมพู่อยู่ในอัน อันชมพู่แสงจันทร์เพจหรือยายชมพู่พากินพาเที่ยวนะ เขาไปเบิ่งใน YouTube เด้อช่อง YouTube ชมพู่แสงจันทร์ช่อง YouTube เด้อกด ชมพู่แสงจันทร์ช่อง YouTube นะมันขึ้นมาเลยเด้อ อืม อ่าน้ำแข็งอืม เนาะ ก็สามารถจัดเลย เปิดพระอบพกข้าวเหนีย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 ว อันนี้เพจปลอมมันก๊อปปี้คลิปยายสุอ้นก๊อปปี้หนายายสุพู่เราไปเฮ็ดช่องมันแหมแล้ววันนี้อันไปเขียนขอความทักหาแฟนคลับยายชมพู่ว่าซื้อเลขซื้อหวยจังสั่นจังสี่พวกแกจะไปหลงเสียเด้อพี่น้องสุกูสู่คน ซื้อทองขายทองนะเข่างามค่ะเป่าคาถามหานิยมเพียงให้แฟนคลับหักแฟนคลับหลง หลงมาแล้วก็หาทางออกบ่พอได้จ้าเด้ออันขายทองเงินผ่อน ยายชมพูขายทองเงินผ่อน ต้องเตรียมเอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านมีผู้ค้ำสองคนอืม อย่าสไปหลงเสียเด้อพี่น้องอันนั้นเป็นสิแปดมงกุฎยายชมพู่บ่ได้ขายทองเงินผ่อน เออแล้วก็บ่ได้ทักหาลูกค้าว่าขายทองเงินผ่อน ต้องเอาอ่ะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน บ่ อย่าไปเสียอย่าไปหลงเสียพวกมิจฉาชีพเด้อเขาเอาหนายังผู้หากิน มันเปิดช่องปลอมมาไง ช่องปลอมหลายพวกเพราะเขาก๊อปปี้ของยายชมพู่ไปไง คนดังมาสู่ เป็นธรรมดาหรอบ่แต่ว่าสู้ก็ มีปัญญาสู้ก็เฮ็ดเองเด้อสู้จะมาก๊อปปี้หน้ายายชมพู่เด้อ เวลานั้นเขามาด่าเพิ่นหน้าเพิ่นบ่งามจังซั่นจังซี่ยังมีปัญญาไปก๊อปปี้เพิ่นอยู่สั่งแฮงพวกนี้ อืม แล้วนะโอ้ผู้หายผู้สั่นจังซี่กินคือปอบจังซั่นทิ้งก๊อปปี้ของเพิ่นไปอยู่เพิ่นคำเขาตีหัวหมาตายเลยเห็นบ่จำเปะก่อน อืม อืม น้องใหม่ติงไงบ่ น้องใหม่น้องใหม่ อืม อืม ฮ้อนฮ้อน อืม จะตายจะตายบ่ตายกับข้างยังไงเนี่ย อืม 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 เราชิชู่ติดมือ แล้วจะไปหลงเสีย อืม คันเป็นยาชมพู่ทักหาลูกค้า ทักไปขายเลขขายหวย ขายลอตเตอรี่ แล้ววันนี้ คันแฟนคลับคนไหนที่ยังบ่เคยซื้อกับยายชมพู่นะ ยายชมพู่ก็สิส่งเสียงไป ส่งเมสเสจนะ ไปหาพวกเจ้าว่าเออนี่เป็นยายชมพู่อีหลีเด้อนี่ คันเป็นช่องปลอมนี่ พวกเจ้าต้องถามว่ายายชมพู่โตจริงเสียงจริงบ่นี่อืมให้มันส่งเสียงมาเด้อคันเสียงว่าแม่นยายชมพู่นี่บ่แม่นยายชมพู่เด้อ อืม บอกให้ คันบ่แน่ใจ คอ โทรเลยโทรเลยอืม โทรใน เฟซบุ๊ก ในไลน์อืม โทรมาเลย แล้วถ้าไปหลงอ่ะ เสียพวกสิบแปดมงกุฎ พวกเนี่ยมันหากินง่ายก่อน บ่ สนใจซื้อเสียงเขาหรอกขอให้มันได้หากินได้เงินพวกพวกสิบแปดมงกุฎอ่ะ อ่า มื้อนี้ก็จักสิอัปโหลดคลิปลงเพจได้บ่ คันว่าเห็นยายชมพู่มื้อนี้อยู่ในเพจนะขอเบิ่งในช่อง YouTube เด้อ ช่อง YouTube YouTube ชมพูแสงจันทร์น่ะ ขอไปเลย โอ้พี่น้องไอ้คนหนังมันมัน หัวปลามันเป็นหนังมันหนังติดมันมันแซ่บแซ่บ อืม แซ่บเลย มันมันไง มันยกลอง ฟักทองแตงไทย สดสาวมันหอนมันหอน น้ำมนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ อืม แซ่บ อ่า อ่า มันนี่ไปอัน ขุดหินปูนมา ขุดหินปูนแล้วแล้วประมาณเที่ยงไปช้อปปิ้ง ก็เลยได้กินข้าวอันเที่ยงสายจากโน่นเลยโอ้บ่ายสามโมงแล้ว อีกห้านาทีบ่ายสามโมง ออสเตรเลียเมลเบิร์น อืมหน่อยแซ่บ นี่ขีบมันนี่ อืม แซ่บ มักกินหัวปลา หมูเห็ดเป็ดไก่แพง กินมันหัวปลาเนาะ พี่น้องนี่อย่างก้างที่ไรเนี่ย กินมันหัวปลากินหน่อไม้เนี่ยเอา หน่อหน่อไม้กับแพงเนี่ย กิโลสิบแปดดอลลาร์ หน่อไม้ซื้อร้านเอเชีย อยู่นอกซิตี้เนี่ย แพง อันนี้เขาอยากเนาะบ่ เขาอยากเขาก็ซื้อมาให้กินบ่ สิเลี้ยงอุ้ยหุยเพราะอย่างวะใส่ขมิ้น อืม มันสดมันกรอบ มันเอาไป มันห่อน หัวปลาหัวปลา มันแตกพี่น้องของแตก ไปซื้อมาเด้อมันถือก็อย่างนี้พี่น้องไปหน่อยอืมถือก็ไก่ถือก็ ปูก็ปลา อืม ช่วงนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่ เป็นหัวปลาเนาะ <laughs> หัวปลาแซ่บ อืม แซ่บกว่าไก่ อืม แซ่บกว่าหมูอีก มีประโยชน์ที่เราสลัด <laughs> นี่ต้อง อืมพี่น้องแซ่บ มันมันทั้งนั้นเลยตรงขีบขีบปากเนี่ยนี่ อือ หน่อย ต้มเองกินเองนักเลงพอ ทำเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง เลิศสิมันแต่ง โอ้ โอ้กินบะนี่ไงบ่ดี มันเข่าอืม มันเกิดปีใหม่มันสิเย็นเนาะ กินข้าวกินคักกินแน่เนาะโอ้ลืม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  อันนี้วางก่อนวางก่อนแป๊บนึงขอแงนกับโพดก่อนแป๊บนึงโอ้ลืมลืมลืม อืม ข้าวโพดอ่อน อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บ อืม อืม ผมกับพ่อผมเลย บ่ายสามโมง เขาเที่ยงอืม เขาแรงผมหนึ่งอืม ขันกินเที่ยงกินข้าวเที่ยงอัน สายๆแบบนี้อืมเขาแรงทุ่มหนึ่ง อืม เลิศ อืม แซ่บ คำเขา กินคำยังไง จังแซ่บกินคำหวานบ่แซ่บจำเป๊ะได้เหมือนกัน อืม อ่า ไปหน่อย มันเลือด จำเป๊ะก่อนแซ่บ อืม เส้นน้ำปลาร้าพญาหม่ำเลยนี่ ขอว่างคำเขาก่อน แซ่บนัวไม่กลัวใคร มือเลขออก มันนี่วันที่ยี่สิบแปด ไม่ได้ประเดี๋ยวไม่ได้จ่ายค่าหวยค่าเลขอ่ะ ค่าลอตเตอรี่อ่ะ ได้ไหมเด้อ บ่จ่ายนี่ เลขออกไปได้เงินเด้บอกให้ ไพ่บ่จ่ายนี่เลขออกมาว่ายายหนูถูกแต่หนูไม่ได้จ่ายตังค์โอ้หมดติด หมดติดเข้ากระเป๋ายายส้ม ต้องจ่ายเงินก่อนหวยออก เลขออกเลขได้เงิน อืม น้ำใหม่อืม ถ้าบ่จ่ายเงิน เลขออกแล้ว ก็บ่ได้เงิน หนังมันติดมัน สิกินให้เบิ่งมันแซ่บ อืม หน่อย มิสซีรีมันนี่ นกบ่ฮ้องบอกเลขเลย ลมกับบ่ลม ฝนกับบ่ตกมีแต่แดด หังบ่ค่อยฮ้อนปานใดมันนี่ อากาศโอเค อากาศพอใส่ได้ อันนี้เป็นขีดมันเลยเนี่ย บักขีดมัน อืม แซ่บ กินบ่เบิ่งหน้าเบิ่งตา แซ่บพี่น้อง อะไรก็ได้แซ่บ อืมแซ่บ อีกประมาณสองสามเดือนจะไปเที่ยวเมืองไทยแล้ว ประมาณ เดือนไหนเนาะเมษาพฤษภา มิถุนา มิถุนาไปเที่ยวเมืองไทย อืม ไปช่วงวันเกิดพ่อใหญ่ กั้ง อืมแซ่บ อ่า น้ำซุปมันนัวนัว บางสีของ หน่อย น้ำมัน หน่อไม้สดนี่แหละนะ หน่อไม้สด เป็นสีเหลืองเพราะว่าต้มใส่ขมิ้น มันกรอบดีไปกรอบกรอบเลย อืม เป็นคนที่แบบว่า บ่ค่อยกินหน่อไม้ดูปานใด มักหน่อไม้แต่ว่าบ่ค่อยกินดูเพราะหยังวะ กินแล้วมันปวดกระดูกกระเดี่ยว โดนๆกินเทียนึงโอเคอืม แบบว่าขันอยากแห้งๆอืม เป็นทำ พวกเจ้าเป็นชื่อข่อยปะ กินหน่อไม้แล้วปวดกระดูกกระเดี่ยวอืม แต่ก็กิน มันแซ่บมากนะอืม แต่ว่าโดนๆกินเทีย บอกกินดูไหม อืมแต่มันแซ่บ ขี้ปลาด้วยนี่ อืมไม่หน่อย แซ่บ ต้มหัวปลาแซลมอน อืม แซ่บอืม กั้ง ต้องระวังกั้งเนอะ สิรับแล้ว อืมน้ำใหม่น้ำใหม่ อืม อืม อร่อย อืม ตา ตาปลา อืม กินตาปลาเลยสายตาดีเพิ่นวะ ดีจ้ะ จำเป็นเลย อืม แซ่บ อืม ไปไหน แซ่บ อืม ไปไหนแซ่บดี กระดูกอ่อน